สวัสดีครับก็พบกันอีกครั้งนะครับกับพวกเรา Tree MMM นะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็จะพามาทำกับข้าวแสนอร่อยทำง่ายทานง่ายกันนะครับ ก็เป็นโคก๊วยเกียมชาย หรือว่าต้มมะระผักกาดดองนั่นเองนะครับ ดูนะครับหน้าตาน่ากินเชียวครับ สำหรับส่วนผสมนะครับก็มีมะระนะครับ1กิโลนะครับ หมูสามชั้น3ขีดมะเขือเทศ3ลูกพริกแดง4เม็ดนะครับเลือกเม็ดใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็ผักกาดดอง1หัวเล็กนะครับตัดออกแล้วล้างให้สะอาดนะครับล้างน้ำขยำน้ำให้หมดเค็มนะครับ แล้วก็ตั้งไฟกลางนะครับสำหรับหม้อที่ใช้นี่ผมใช้หม้อเก่าที่เทฟลอนมันหลุดออกไปหมดแล้วนะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับก็นำหมูสามชั้นที่ล้างแล้วเนี่ย แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแล้วเนี่ยนำลงมาผมเรียกว่ากรวนมันให้สุกนะครับ รวนน้ำมันไฟอ่อนนะครับในหม้อที่เราใช้ต้มนั่นเองนะครับ ให้มันมีผิวที่ตึงเหลืองแล้วก็หอมนะครับ หลังจากหมูเริ่มสุกนะครับก็จะได้หน้าตาตามภาพเลยนะครับ ไม่ต้องสุกจนเนื้อแห้งนะครับก็สุก แบบที่ยังมีเนื้ออยู่นะครับไม่ได้แห้งกรอบนะครับแล้วก็ใส่มะระที่เราเตรียมไว้ลงไปนะครับมะระนี่ก็ผ่าครึ่งแล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับไม่ได้มีทริคอะไรเลยนะครับ มะระเนี่ยเราก็จะนำไปรวนพร้อมกับหมู ที่สุกแล้วนะครับ แล้วก็ เรารวนโดยการคนให้เจ้ามะระเนี่ยลงไปอยู่ข้างล่างเอาหมูพลิกขึ้นมานะครับ ดูดีๆอย่างกะมะระผัดหมูเลยนะครับ ก็รวนมะระกับหมูไปนะครับรวนจนสุกนะครับสุกในที่นี้อาจจะดูยากกันนิดนึงนะครับ ต้องตามความถนัดนะครับไม่ต้องสุกมากก็ได้แล้วก็ใส่ผักกาดดอง ลงไป รวนลงไปผัดด้วยเลยนะครับจะสังเกตได้ว่านี่ยังไม่มีการต้มเลยนะครับเป็นการรวนแล้วก็ผัดน้ำมันล้วนๆเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้บางท่านนะครับอาจจะใส่ น้ำมันงา เพิ่มความหอมได้นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่บางท่านแต่ผมไม่ใส่ นะครับ ผมคิดว่าบางทีน้ำมันงาเนี่ยพอโดนความร้อนแล้วกลิ่นหอมมันหายไปก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ ก็รวนจนทั้งหมดเนี่ย เรียกว่าตายนึ่งนะครับ จนได้ที่ของเขาเนี่ยครับ จะสังเกตว่าผิวมะระสีถ้าสุกแล้วเนี่ยสีเขาจะเปลี่ยนนะครับจากสีที่เป็นเขียวสดเนี่ยก็จะเป็นเขียวอมเหลืองนะครับแล้วก็ผิวจะเหี่ยวลงไม่ตึงนะครับอันนั้นคืออาการที่เขาเรียกว่าสุกนะครับ พอเริ่มสุกแล้วนะครับคนให้เข้ากันแล้วก็มาถึงขั้นตอนการปรุงรสนะครับก็เริ่มต้นเนี่ยเราก็ใช้น้ำมันหอยนะครับ ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะครับอันนี้ประมาณเอานะครับ แล้วก็ใช้ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะครับ ซีอิ๊วขาวทั่วไปก็ได้แต่อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวที่ผมชอบนะครับยี่ห้ออะไรก็ไปดูกันเอาเองนะครับ แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับสำหรับซีอิ๊วขาวเนี่ยค่อนข้างจะให้ความหวาน ผสมเค็มนะครับแต่ว่าซอสปรุงรสเนี่ย จะให้ความหอมเค็มนะครับแล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวเข้าไปนะครับ คราวนี้เราก็ต้องการสีสันแล้วนะครับก็ใช้ซีอิ๊วดำนะครับซีอิ๊วดำไม่ใช่ซีอิ๊วหวานนะครับเป็นซีอิ๊วดำเค็มนะครับ ประมาณ1ช้อนชานะครับแล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะครับ เพิ่มอูมามินิดหน่อยนะครับแล้วก็เติมน้ำสะอาดเข้าไปนะครับ1ถ้วยนะครับ น้ำสะอาดเนี่ยจริงๆก็เติมเข้าไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เกือบครึ่งหนึ่งเพื่อให้เขามีน้ำแล้วก็ไม่แห้งติดกระทะนะครับแล้วก็กรวนต่อเป็นการกรวนน้ำแล้วนะครับ คราวนี้เปิดไฟแรงได้เลยนะครับแล้วก็กรวนให้เข้ากันให้มันเริ่มนิ่มนะครับ หลังจากนั้นก็เติมน้ำสุกนะครับ เข้าไปจนท่วมนะครับ มะระนี่ก็มีบางส่วนนะครับที่ผมแจ้งไปตอนแรกก็เริ่มเปลี่ยนสีนะครับจากสีเขียวสดเริ่มกลายเป็นสีเหลืองแล้วนะครับคราวนี้เป็นขั้นตอนของการเพิ่มสีสันนะครับก็ใส่เจ้ามะเขือเทศกับพริกแดงนะครับ บางท่านอาจจะใส่มะเขือเทศ หลังจากเคี่ยวแล้วนะครับก็ได้นะครับเพื่อไม่ให้ มันเปื่อยนะครับ หลังจากใส่ สิ่งที่เพิ่มสีสันเข้าไปแล้วนะครับทั้งพริกแดงทั้งมะเขือเทศนะครับก็ถึงขั้นตอนรอให้เดือดแล้วก็ช้อนฟองนะครับเพื่อไม่ให้คาวนะครับพอเริ่มเดือดปุ๊บเราก็เบาไฟ จากการต้มให้เดือดก็จะเป็นการเคี่ยวด้วยไฟอ่อนแล้วนะครับ รอจนน้ำงวดลงไปนะครับประมาณ15นาทีนะครับ ก็จะได้หน้าตาสีสันประมาณนี้นะครับแล้วก็ เริ่มชิมนะครับปรุงรสนะครับ มะระต้องนิ่มนะครับนิ่มโดยทั่วกันนะครับแล้วก็สีเปลี่ยนนะครับชิมและปรุงรสเพิ่มเติมตามรสชาติที่ แต่ละท่านชอบเลยนะครับ อันนี้แปลกนะครับสำหรับโคกวยเกียมฉ่ายเนี่ยยิ่งอุ่นหลายๆครั้งยิ่งอร่อยส่วนตัวผมนะชอบให้เขาเปื่อยๆมะระเปื่อยผักกาดดองเปื่อยนะครับหมูเปื่อย อร่อยเลยทีเดียวครับ เมื่อทำกับข้าวกินกันแล้วนะครับ ก็มีแถมกันนิดนึงนะครับ เข้าไปดูในสวนของพวกเรานะครับ นี่นะครับก็เป็นเจ้ายิมโน ไฮบริดนะครับ กับดอกสวยๆนะครับ ตอนบ่ายๆนี่ดอกบานแล้วนะครับ เป็นยิมโนสายเก่านะครับพี่ฮาโน่นะครับ ดอกเต็มเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ มีสีสันของดอกไม้ในบ้านเพิ่มขึ้นมานะครับ มีโลบิเวียนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้ายังไงสนใจ ต้นไม้กระบองเพชรของพวกเราก็ทักมาได้ตาม LINE ID ข้างต้นนะครับสำหรับวันนี้ยังไงก็พวกเรา ก็ต้อง ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามพวกเรากดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์พวกเราด้วยนะครับ มาดูกิจกรรม ยามว่างของพวกเราแล้วก็ดอกไม้ต้นไม้สวยๆ รวมถึง กิจกรรมพิเศษที่เราไปสรรหา หรือว่าไปท่องเที่ยวและนำมาให้ชมกันครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับ